ช่วยด้วยค่ะคุณหมอคะ ตอนนี้เจ้าหญิงแอนนา ลื่นล้มบริเวณหิมะค่ะ กระดูกเป็นอะไรก็ไม่รู้ค่ะ โอเคไม่เป็นไรครับ มาถึงมือหมอแล้ว ปลอดภัยแน่นอน น้องไม่ต้องเป็นห่วง เจ้าหญิงของน้องรับรอง หมอจะรักษาให้อย่างดีเลย เดี๋ยวหมอขอเอ็กซเรย์ดูก่อน รู้สึกว่าข้อมือของเจ้าหญิงนั้น น่าจะมีการแตกหักนะ จริงหรือคะคุณหมอ แล้วจะรักษาได้ไหมคะ โอ้โห เชื่อมือหมอ หมอรักษาได้อยู่แล้ว น้องไปนั่งรอก่อนนะ เดี๋ยวหมอจะรักษาให้ เอาละ เดี๋ยวหมอขอ ทำการตัดเสื้อก่อนนะ เพื่อให้ง่ายต่อการรักษา แล้วก็หมอจะทำการล้างบริเวณข้อมือ เอาละ ตอนนี้ ยาชาก็น่าจะซึมเข้าไปในบริเวณข้อมือแล้วมั้ง เดี๋ยวหมอจะลองกรีดดูก่อน โอ้โห คุณหมอคะทำเบาๆนะคะ เดี๋ยวเจ้าหญิงจะเจ็บค่ะ โอ้ไม่ต้องกลัว หมอทายาชาแล้วรับรองไม่เจ็บแน่นอน อ่ะ ซับเลือดก่อน ตอนนี้เลือดไหลออกมาก เดี๋ยวขอทางแผลออกมาดูก่อน นี่ไง โอ้โห อะไรจะขนาดนี้นะคะ อะไรนี่ ทำไมกระดูกแตกมากขนาดนี้เลย คุณหมอ คุณหมอรักษาให้หน่อยนะคะ โอ้ไม่ต้องกลัว หมอเป็นหมอมืออาชีพอยู่แล้ว หมอจะรักษาให้ อันดับแรกเดี๋ยวหมอขอเอาเศษกระดูกออกก่อน นี่ เศษกระดูกพวกนี้ไม่สามารถใช้การได้แล้ว จะต้องเอาออกไป ไม่เช่นนั้นจะทำให้เกิดการอักเสบได้ อ่ะ หมดหรือยัง เอาละหมดแล้ว ขั้นตอนต่อไป เดี๋ยวหมอจะช่วยดามกระดูกให้ นี่ เอาละ เจาะรูก่อน โดยใช้สว่าน เอาละต่อไปก็ ขันสกรูน็อต โอ้น็อตเยอะเหลือเกิน เอาละใช้สว่านขันให้แน่น คุณหมอคะ แล้วเจ้าหญิงจะเจ็บไหมคะ ไม่เจ็บหรอกครับ ตอนนี้ยาชายังออกฤทธิ์อยู่ แล้วถ้าเกิดยาชาหมดฤทธิ์แล้วคะ ก็เจ็บนิดหน่อยฮะ แต่หมอก็มียาให้เอาไปทานฮะ ยาแก้ปวด เรียบร้อยแล้วเห็นไหม หมอจัดการ เห็นไหมรอยแผลเป็นแทบจะไม่มีเลย หมอจัดการได้อย่างดีเลย ขอบคุณค่ะหมอ เดี๋ยวมาใช้บริการใหม่นะคะ โชคดีนะน้อง อย่าลืมดูแลเจ้าหญิงดีๆด้วยล่ะ